หนูอยากลองทำข้าวเกรียบปากหม้อ
อย่าซนลูก
อีกชั่วโมงนึงค่อยกลับมาถ่ายนะ เพราะว่ายังไม่ร้อน
ทำไมถึงเรียกว่าปากหม้อครับ
เพราะว่าทำอยู่บนปากหม้อค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมาเทศกาลเจนี่มาเอา คุณยำ เอา คุณยำ พอเรามาทำเป็นข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าสาคูเจอย่างเงี้ยไอตัวไส้อย่างเงี้ยเรา
คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่เราจะไม่ใส่หอมแดงกับหอมใหญ่ค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมก็คือมีหัวไชโป๊ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ ทุกอย่างที่เป็นกลิ่นฉุนเราไม่ใส่เลย
ขายมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สองค่ะ
ปีนี้ปีที่สองที่เป็นเจใช่ไหมแล้วก่อนหน้าเจอ่ะ
ประมาณสี่ปีได้ค่ะที่อยู่ตลาดริมคลอง
นี่อย่างนี้ขนมสาคูเนี่ยสิบลูกห้าสิบบาทนะครับนะแล้วใครที่อยากจะทานสาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะมาได้เลยนะที่งานเจตลาดยิ่งเจริญนะคุณโมข้าวเกรียบนะฮะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
มาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
มาทำไมเนี่ย
มาเตรียมของ
อ๋อมาเตรียมของถ้าใครอยากทานนะนี่ดูนะน่ากินอย่างนี้นะมาได้เลยที่งานอิ่มบุญอิ่มอร่อยตลาดยิ่งเจริญนะสิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าตุลานะครับในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างในงานมีเป่าลูกโป่ง ไม่ใช่ภายในงานนะยังมีสินค้าอาหารเจมากมายเลยนะที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะเมนูสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยนะนอกจากนั้นยังไม่คุ้มไม่พอเมื่อซื้ออาหารเจนะหนึ่งร้อยต่อหนึ่งบิลนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งแบนต่อหนึ่งแบนต่อหนึ่งแบนรับเป็นหนึ่งแต้มนะครับสามารถจะไปแลกได้ที่บูธกิจกรรมของเรานะหนึ่งร้อยหนึ่งบิลหนึ่งแต้มนะเก็บสะสมแต้มครบสามารถมาแลกรับของรางวัลพรีเมียมได้นะครับและท่านไหนที่ไม่สะดวกมางานเจนะเรามีสั่งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee ไม่ว่าจะเป็น Grab หรือว่าจะเป็น ไลน์ แมนนะครับสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะเมนูเจมากมายเลยนะครับผมนะ
แต่หนูจะลองทำได้ค่ะอ๋อเขาบอกว่าใครๆอยู่ใกล้กันหน่อย
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ
ไม่อย่าไปไม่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 ต้องกดแรงนะ
อ๋อนี่คือแบ่งครึ่งใช่ไหมหรือ
ใช่เอ่อสองค่ะสองอัน
ฝั่งที่สอง
ค่ะ อ่าด้านนี้ค่ะ อ่าโอเค
อ่าอย่างนี้
อ่าแล้วก็
แล้วก็
อ่าได้ได้อ่าได้เลยใช่
อ่า
โอเค
แล้วก็อีกอันอ่ะพี่ยูทำ
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
จบ
เจอแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมืออาชีพดูมืออาชีพ
อ่าโอเคค่ะ
ดูมืออาชีพ
เอาทำสีม่วงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
นี่ดูความโปร
นี่เนียนเป็นแผ่นเกี๊ยวเลย ดูดู
ขอบคุณค่ะ
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็จะชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า